สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับผม เมื่อนี้น้องทิพย์สิเล่าเรื่องแปลกๆให้ฟังครับ เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเป็นสื่อกลางทางช่องทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผม น้องทิพย์ เพิ่นสิเล่าเรื่องแปลกๆให้ฟังเพราะว่าคุณอาของเพิ่น อ่าเพิ่นว่าเพิ่นไปเที่ยวเมืองผีผึ่งมาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ก็อ่าเป็นเชื่อความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ เอฟ ซี กับผมฟังจากปากน้องทิพย์เนาะครับเนาะเพิ่นที่เว้าอีหยังให้ฟังครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าส่วนเรื่องราวต่างๆอ่าน้องทิพย์ที่เป็นผู้เว้าให้ฟังครับอ่าหลังจากเพิ่นอ่าทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วโทรมาหาพ่อไหวด่วนนะครับก็ได้จอดรถกลางทางได้มีโอกาสจอดรถอยู่ข้างหนองใหญ่ครับ เอฟ ซี ครับผมเอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาฟังน้องทิพย์เพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับผม
พ่อ
เออ เฮ็ดหยังอยู่ลูก พอดีพ่อกัด บ่มีหม่องจอดก็จอดอยู่ข้างหนองอยู่ใน บ้านคนนี้ดอกว่ากัดใครดอกบ่มีเสียงหยังเกิดขึ้น
จ้ะ
อันอีหลาเว้าให้ฟังไหมกันนะว่าตอนที่อาเพิ่นนั่นไปนอนอยู่นั่นเพิ่นตื่นมาตอนไหนลูก
จ้ะ เพิ่นตื่นมาหนูก็บ่อยู่หนูบ้านอยู่บ้านงานเพิ่นพ่อวันนี้เลยจะเรียนไปหา
โอ้เพิ่นตื่นเพิ่นนอนตั้งมื้อวานนี่บ่เพิ่งตื่นบ่ลูก
นี่พ่อหาก็ตื่นเนี่ย
ว้าตัวต้องสุดบนมื้อหนึงกับขึ้นสองคืนบ่
สองมื้อแม่ สองมื้อเหรอ
สองมื้อสองคืนเหรอ
มามาก็ดีๆอยู่เนี่ย
เออ
เราสั่งไว้อยู่ขนาดเป็นเนี่ยไปบ่ต้องเอาไปหาหมอเด้อเราบอกอยู่
โอ้
เราก็บอกตั้งแต่อันหนูบอกก็บอกหมดละ
เออ
เป็นต้องเอาพาไปหาหมอได้ล่ะเพิ่นว่า
โอ้
บ้านสองมื้อแล้วนะฮะก็ตื่น
ป้าดตัวได้เพิ่นลุกขึ้นมากินข้าวกินน้ำบ่ล่ะลูก
อันลูกหนูหาให้กินแล้วพ่อ
เออสองมื้อเพิ่งเพิ่งกินข้าวนี่บ่
หาย จ้า
ป้าดตัว
ก็โทรหาพ่อเลย
เออ อันอาเพิ่นฝันอีหยังลูก เพิ่นเพิ่นฝันบอกคือเป็นเรื่องจริง
อันแล้วว่าเราฝันแม่พ่อแล้วว่าเราฝันไปว่ายายอันนั้นดึงแขนเอายายๆนะเพื่อใจเลยเนี่ย
เออโอ้อัน
ไปว่าหมู่เดียวกันไปก็เลยไปแล้ววะ
โอ้ยายผู้ตายแล้วนะ
ผู้ตายเนี่ยนะหมู่เพิ่นก็
เออ มาส่วนมาส่วนเพิ่นไปเที่ยวซั่นบ่
ยายดึง ไปเที่ยวไปนำกันไปเที่ยวหมู่
อืม
แม่เอาสั่น
เออ
ไปนำเขาว่าสั่นไป มองได้ก็กินเขานำเขาบ่ได้นั่นล่ะหาออกมามีแต่หนอนเนาะสั่นแล้ววะ
โอ้
กินนำเขาบ่ได้เลยว่าสั่น
อืม
บ่ได้กินเขาได้ไปอ่ะแล้ววะ
โอ
สิ
้
สิเดียดถ้าหาไม่กินนำเขายันไปเลยล่ะล่ะว่าสั่นแล้ววะ
เออ
แล้วบอกนั่นนี่ล่ะพอหนูก็บ่จักเนาะเราบอกให้ฟังเนาะ
เออ
ขึ้นมาแล้วหนูก็เลยมาตามหนูหาเขามาให้กิน
อืม
เลยก็มาถามเราแล้วว่าบักม่วงสุกนั่นล่ะสั่น
เออ
แล้วหนูว่าบักม่วงไว้สุกพอดี
โอ้โห
เอามาแต่นั้นโอ้พอดีอันว่าอยากปกเขียดว่าม่วงมันกินกับเขาอะจ้ะ
เออ
เลยอันเรากินและล่ะกินจำแจ่ว กับลวก
อืมอืม
ม่วงไว้กิน จ้ะ
อืม
เขาก็บอกให้ฟังแล้วนี่แหละพอไปแล้วแล้วอันเขาออกตลาดที่เมี่ยงผีไม่ล่ะแบบ
เออ
เครื่องพ่วง เลยแล้ววะ
เออ
กองสลากแต่ว่ามีผู้บอกจำไงอยู่ในหันแล้ววะ
เออ
ยิ่งกับมีผู้กับซุ่มนั่งกันเพราะว่า
อืมแห่งแห่ง
บอกว่า
แห่งว่าคนกับหลายคือกัน
นายคือกันหัว
โอ
ก็บอกว่าเลขรางวัลที่หนึ่งจากอันโตอาจำว่าได้จำได้ตั้งแต่
้
สองเจ็ดแปดนะจำทับจำนี่แล้ววะ
โอ้อันไปนี่คือเขาสวดบ้าน
กองสลาก
เล่าไปกองสลาก
กอง จากกองสลาก
โอ้โอ้ ผีออกสลาก
คือหก จ้า
<laughs> ผีออกเลข
จ้า
อืม
เราวันนี้อันเขาบอกสองเจ็ดแปดอากระเขียนไว้เลยจำว่า
เออ
อันวันนี้ก็เลข สองตัวล่างเขาหมุนสองตัวล่างว่าสี่เจ็ดอายังมักแห้ง
โอ้เลขล่างน่ะ
เออคิดหอดเลยอาจารย์โอ้ยกูได้ซื้อไว้ดูตัวเนี่ยอาจารย์มันงมหาบินเลขบ่มี
เออ
คนหาบินเลขกันไหมก็บอกว่าอ๋อมันอยู่นำอีนางคนอาจารย์อีนาง
เออ
หายามใดก็บ่เห็นเวลาแล่นหามือสั่นจ้ะ
เออ ว่าว่าเลขออกแล้วก็เลยแลนหาบินเลข
จ้ะแล่นหาบินหาหนูนะพ่อ
เออ เออ
เลยอันยกมือขึ้นสาธุเด้อสั่นอันไม่เห็นแล้วว่าเห็นยกมืออยู่สั่น
เออ
สาธุเด้อว่าสั่นว่าให้อยู่ที่ทางไปเด้อว่าสั่นให้เห็นหลานเด้อว่าสั่นบินเลขก็บ่เห็นพะนะพ่อ
เออ
เลยยกมือขึ้น อธิษฐานว่าจะเห็นหนูว่าสั่น มึนตาเดียวเบิ่งเห็นไม่เห็นว่าสั่น
เออ
ไปใส่สั่นเอาสั่นอีนั่งเฮ็ดงานตัวว่าสั่น
โอ้
มันสิไปใส่เพิ่นว่า อันนี้บ่แม่นฝันนี่พอเรื่องจริงนี่เนี่ย
เอออันตอนตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย
จ้าพูดขึ้นมาแล้วนะ
อืม
เอิ้นคนหลายๆมาฟังวันนี้ว่าจะขวางกันโอ้ยจะออกให้พอเนี่ยอยากอายเล่าวางสิ
เออ
หนูสิบอก
แห่งว่าแห่งว่าเรา
เลข
เราไปเมืองผีมาวัฏลูก
หนูสิบอกเลยอีพ่อคนแรกเลยหนูเลยวางสิหนูบ่เว้าน้ำบานน้ำเมียงเฮาหนูวางสิเว้าไปเลย
เออ เออ
คานบอกอยากอายคุณตัวว่าจัง
เออ
เขาไปสิคุณจำจะออกตัวใดเลขกันเมื่อวาน
เออ
สมมติว่าพอตายดอกพอตายดอกแล้ววะ
อืม เออ
ตอนนี้หั่นละพอตายดอกแล้ววะ
แห่งว่าหมู่เรานี่ส่วนไปเที่ยวเมืองผีมาวัฏลูก
อ่าผู้เราตายมือนั่นแล้วก็หากก็ตักบาตรมื้อเช้านี่ล่ะ
โอ้
ไปเที่ยวน้ำกันไปเบิ่งน้ำกันนะสั่น
โอ้
งานหยังก็บ่แตกต่างกันตาสั่น
ผู้ ผู้ตายไม่ไหมนี่ติลูก
งาน จ้าตายใหม่ๆนี่แม่อาใหญ่นี่แม่
โอ้
เขาบอกว่า
อืม มาหาเราเลยเราชวนเราไปเที่ยวเมืองผีนำ
ดึงแขนไปสั่งเด้
ฮะ
ดึงแขนไปก็สิแม่นช่วงเรานอนไปเรื่อยฟังธรณีกันแสงนะพ่อ
โอ้ช่วงเรานอนฟังธรณีกันแสงอยู่น่ะ อืม
แล้วเขาดึงเลยคนว่า
โอ้
ก็จะว่าบ่ลุกเลยพอเห็นได้อีกไหมลูกปรึกษาพ่อนั่นล่ะนั่นล่ะว่าอันนี้
อืมอืม เออ
ไปนำกันไปนำกันไปกับม่วนไปหมู่หลายว่าซั่น
เออ
หมู่ว่าซั่นว่าซั่นแต่ที่ไปเรียกกินข้าวกินน้ำติอยากหากหลายแต่หาเอามาให้กินแต่นอนใหญ่มันกินว่าซั่นอาเลยกินบ่ได้แล้วขี้เดียดว่าซั่น
เออ โอ้
แต่ว่า
เออ
น้ำก็จักว่าอันเอาน้ำมาให้เฮากินจักว่าปนอีหยังแหน่ดำปื้อซั่นกูก็บ่กิน
อืม
จากเลยกูก็บ่กินซั่น
เออ
แล้วว่าก็
เออ
เนี่ยเขาคือที่เป็นแนวนั้นอีนี้กูไม่เห็นแล้วว่าซั่นเนาะ
อืม
แต่ว่าออกเลขออกคือเฮานี่แหละว่าซั่นแต่ว่าหกตัวนี่จำบ่ได้เลยว่าซั่น
เออ
คือได้ก็สองเจ็ดแปดตีคักตีแน่ว่า
โอ้ อืม
ตีได้คัก
สาม สามตัวนี่สองเจ็ดแปดเลยบัดนี้
เจ็ดแปดไงพ่อ
อืม สองตัวล่างได้ลูกเดียวนี่
ตัว สองตัวล่างกับสี่เจ็ดล่ะโอ้ยมีหาบินเลขเลยวันนี้เพราะว่าเจ้าของถูกเลข
โอ้
ก็เลยหาบินเลขเจ้าของเลยเราอ่ะ
โอ้อืม
อันนี้เรื่องจริงวันนี้เราว่าพ่อเราว่า
เออ
มันดอกละเลียนหาบินเลขเลยว่าซั่นว่า
โอ้ บัดนี้เฮ็ดจังไดเพิ่นคือได้มาได้ล่ะลูก
อันเลียนหาบินเลขวันนี้กันก็ว่าเฮ็ดบ่ได้ภาษาทูเด้อแล้วว่าให้เห็นทางไปในเด้อซั่น
เออ
ทางไปในเห็นหลานเนี่ยว่าซั่นจักหลานอยู่ไสบินเลขก็อยู่หันหาบ่พ้อว่าซั่น
เออ
เมื่อตาขึ้นเห็นก็มีเห็นนางวี่แบบแบบอยู่ว่าซั่น
โอ้
ก็ว่า
อืม พอดีเมื่อนตาขึ้นเห็นเลยว่าต่อ
เมื่อตาขึ้นเห็นไม่เห็นวี่แบบแบบอยู่ซั่นเลยอู้กอดแล้ว
อืม เออ เออ
โอ้ยหลานตายไปสองมือแล้วนั่งว่าซั่น
เออ
กูเย็นว่า
อืม
สองมือบ่ลุกแมวว่าซั่น
โอ้
แต่กูมาเสียดมาอันเอาแป้งทาให้อยู่ในอีนาง อีนางว่าใส่ซั่นอีนางอยู่บ้านงานเพิ่นว่าซั่น
โอ้เอิ้นพวกหูเมื่อขึ้นมาก็ถามหาอีหลาเลย
บ่
อืม
อืมเอิ้นเอิ้นเอาอีหลามาแหน่เพิ่นว่า
เออ
อันเจ้าเลยเอิ้นเอามาบ่
เออ
เอาไปหูเขาบ่แห้งเลยบ่นึกว่า
เออ
เขาตักน้ำนะโอ้ยบ่ตายง่ายดอกนางเลยว่า
อืม อันอันผู้ผู้ตายน้ำผู้ตายก้อนนั่นเพิ่นเอ่อเพิ่นบ่มานำบ่ลูก
เขากำลังอาบน้ำอยู่พอเราละลอยหนีเขานะ
โอ้แห่งว่าผู้ตายก้อนหันค่าอาบน้ำอยู่
น้ำอยู่คนละลอยหนีมา
โอ้ตั้งเงิน อานี่ก็เลยลอยมา
ฟังเรียก จ้ะฟังเลขเรียกว่าจะหวงสื่อเลขรวยมาเลยว่าซั่นหาหลาน
โอ้ โอ้โอ้
เลขออกก็แห้งแล้ววันเขาก็จุดถูกก็แห้งแล้วแล่นหาทางออกที่ออกทางไหนที่ตะปูยังไงอยู่จ้ะ วันนี้เขาเลยว่าไปเลยกันก็นั่นเนาะกันก็เลยยกปุ๊บให้
เออ พอพอได้ยินข่าวว่าเลขออกแล้วก็เลยได้ฟ้าวแล่นอันมาเลย
ฟ้า ออกมาทางไหนมีแตะปูใหญ่ๆอย่างสัตว์มีแตะปูอันแบบอันใส่อันนั่นแดงๆอยู่ไม่พอ
เออ
คือบอกใหญ่จืนคุยคนว่า
ใส่ โอ้ใส่เสื้อผ้าแดงๆ
จ้ะ
อืม
ใส่อันดำอยู่ดอกแต่ว่าขาเพิ่นอันแดงๆมันว่า
เออ
เพิ่นคือเขาใส่ในคนว่า
อืม เออ
คือมันใหญ่สั่น
แปลว่า เราได้ยินคักว่าที่ว่าเขาประกาศว่ามันออกตัวนี้ว่าที่ลูก
ยินคักจนว่าเพิ่นนั่นสะเดือดสะเดือว่าจังได๋สิเห็นหลานเลขออกตัวนี้กูก็ถูกแล้วกูซื้อไว้อยู่พะนะ
เอออืม
เป้าอ่ะเพิ่นเลยอันสาธุเด้อว่าซั่นในฝันนั่นน่ะ
อืม
พออันเทวดาทั้งหลายก็ได้ว่าซั่นหนูอยากเห็นหลานว่าซั่นให้หนูเห็นแน่เด้อซั่นมื้อตาเพิ่นเห็นไม่เย็น
โอ้
เป็นไม่เย็นนั่งเฝ้าเพิ่นอยู่ว่า
โอ้ มื่นตาคือเลยเห็นแม่เด็ไม่เย็นนั่งเฝ้าอยู่
จ้ะเพิ่นนั่งมีแบบแบบอยู่ว่าซั่น
อืม อืม วันนี้ได้เว่าเพิ่นฟังว่าว่าลูกว่าเพิ่นตายได้ไปสองมือแล้ว
อันไม่เห็นเว้าแล้วอีหลานางว่าซั่นตายไปสองมื้อแล้วเด้ว่าซั่นว่า
โอ้
ตอนหมู่บ้านมา
อืม
ใช้อีหลาได้สั่นโทรเอิ้นมาให้แน่ว่าซั่น
โอ้
ก็เลยเอิ้นหนูก็เลยฟ้าวเรียน
โอ้เพิ่นเพิ่นฟ้าเพิ่นจากกันย่านลืมมาเลยมาบอกเลขอ่ะ
จ้ะ อัน
อืม
อยากไปเห็นมาอันไปจังใดมาจังใดมาหัว
เออ
ผู้เขาเจ้าอยู่หันเขาเจ้ามาเบิ่งเขาเจ้ามาเบิดไงซุ่มลากอยู่หันก็ได้มาเบิดเด้
เออ โอ้มามาฟังแล้วเว้าอ่ะ
เออว่าฟังเราเว้า
โอ้อืม
แต่ว่าถูออกอยู่นี่ในเด้อเขาเจ้าว่า
เออ อืม
จะไปซื้อหาซื้อแม่นเดี๋ยวนี้ล่ะซั่นเขาเจ้าว่า
<laughs>
ก็เลยพากันไปแล้วพ่อหนูก็เลยฝากน้ำเนในพ่อค่าได้ว่า
เออ
พ่อใหญ่พ่อก็ไปเดี๋ยวนี้ได้หลายซื้อเลยก็จ้ะ
เออ โอ้พากันไปหาซื้อบึมบัมบัมเลย
จ้ะ
อืม
ผู้ใดก็ไปหนูก็เลยว่าแปดเจ็ดแปดเจ็ดแปดนั่นแหละเลขสามตัวก็เอา
เออ
เลขก็ได้ดอกว่า
โอ้สองเจ็ดเจ็ดสองสองแปดแปดสองละลูก
จ้ะ
เออแล้วก็เจ็ดแปดแปดเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่คนแล้ว
จ้ะ
อืมสี่เจ็ดมันเป็นลางเนาะ อืม
จ้ะ
เออสอง
สี่เจ็ดนะว่าเป็นหลักว่าซั่น
เออ
โอ้ที่ส่วนเนี่ยคนว่า
เอออืม
เป็นเรื่องเป็นเล่าวโอ้ยสิโทรหาอีพ่อก่อนโนว่าอุ้ยข้ามันบ่ถืออีหลังอย่าฟ้าวโทรหาอีพ่อเด้อว่าซั่นอยากอายเราว่าซั่นอ้าวอายว่า
เออ <laughs> เออ เออ
มันยังจังซี่มันหายากนี่เบิ่งยากนี่เจ้านี่ที่เป็นตัวตลกอยู่เดียวนี่เที่ยวตายเที่ยวขึ้นมีงานว่า
เอออืม
เออ
อืม
ไอ้เราเกี่ยวให้ต้นนึงผ้าเอาไปโรงพยาบาลแม่ก่อค่าใส่
งวดนี้เป็นงวดที่สองของเราเนาะลูกเนาะ
งวดที่สองงวดก่อนหันผ่านออกด้วยก่อนกับ
เออ
ถือของเราออก
เออ อืมเออ
ละหาหกของเราค่ะเลย
อืม เอออืม งวดนี้มาออกอยู่ข้อสี่เกตอีก
เจ็ดอีก
เออไป
ก็เป็นเรื่อง
หอดเมือง หอดเมืองผีเลยเมืองผีก็บอกเลขมาอีก
จ้าเขาบอกแล้วแล่นหาบินเลขเพิ่นละบัด้
เออ โอ อืม
เราก็ขึ้นง่ายดอกล่ะเนาะว่า
อืม อืม
ว่าเจ้าแล้วจะไปแนวใดสันว่า
เออ
แม่นกันได้ก็บ่อยู่ดอกล่ะคันสิไปกันโลดกันบ่อยู่ดอก
เออ
กันเที่ยวทางไปหน้าเพิ่นว่า
เออ อืม
เพิ่นบอก
อืม
ไปก็บ่อยู่ดอกอ่ะไปคือเก่าเพราะว่า อิหยังก็ มันมาฮอดหันแล้วอิหยังเพิ่นเว้าไปนะพ่อ้
โอ อืมอืมอืม
เพิ่นบอก